คุณกล้าที่จะคว้าความสำเร็จของคุณหรือยังคะ ใครๆก็อยากประสบความสำเร็จถูกต้องไหม Pop เองก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ในทุกครั้งที่อยากทำสิ่งใหม่ๆ เรามักจะคาดหวัง ว่าเรา จะต้องสำเร็จ กับสิ่งนั้นแน่นอน แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย แค่ความอยากกับความคาดหวัง มันยังไม่พอค่ะ มันยังต้องมีความกล้าด้วย คุณจำวันที่คุณฝึกปั่นจักรยาน2ล้อได้ไหมคะ ในวันแรกนั้นน่ะ คุณก็รู้สึกกลัวถูกไหม คุณก็รู้ว่าถ้าเรา ลุกขึ้นมาปั่นจักรยาน2ล้อ พอเราออกตัวไปปุ๊บ เราอาจจะล้มแน่ ในวันนั้นคุณก็กลัวที่คุณจะต้องล้ม คุณกลัวว่าคุณจะเจ็บตัว คุณกลัว ว่าเลือดจะออก แต่คำถามก็คือ ทั้งที่เรารู้ว่า เราจะล้ม แต่ทำไมเรายังลุกขึ้นมา แล้วก็มาฝึกปั่นจักรยานนั้น จนเราปั่นคล่อง Pop ก็เป็นคนหนึ่งเช่นกันค่ะ ในตอนที่อยากปั่นจักรยาน2ล้อให้ได้นั้น แต่ป๊อปเป็นคนหนึ่งที่บอกไม่ให้ใครจับเลย ป๊อปอยากปั่นเป็นเร็วๆ ป๊อปรู้ว่า พอสตาร์ทออกไปเนี่ย ป๊อปต้องล้มแน่ๆ แล้วมันก็ล้มจริงๆค่ะ คำถามก็คือเรารู้ว่าเราจะล้ม แต่ทำไม เรายังลุกขึ้นมาแล้วก็หยิบจักรยาน ฝึกปั่นจนเราปั่นคล่อง จนเดี๋ยวนี้ปั่นจักรยานจะเร็วแค่ไหนก็ได้ ถูกต้องไหมคะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคุณไม่กล้าที่จะเผชิญปัญหา ไม่กล้าที่จะลุย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณจะไม่มีวันไปจนถึงเส้นชัยของความสำเร็จที่คุณต้องการได้เลย แล้ววันนี้คุณจะเลือกความกล้าเพื่อก้าวไปข้างหน้า หรือคุณจะเลือกความกลัว และหยุดอยู่กับที่ลองดูนะคะ